พยายามโดนก็หาโดนกงมือมินจับแล้วเสี่ยโป้ใส่ขา นับแล้วกรรมการนับแล้วนับแล้วตอนนี้ครับสวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูคลิป react ที่มันหาเกิดขึ้นได้ยากมากในปัจจุบันนี้หรือว่าสมัยก่อนก็ไม่มีปัจจุบันนี้ก็จะไม่มีแล้วมีคือสมัยก่อนที่ผมชกมวยอยู่คือเสี่ยโป้อานนท์ครับทุกคนอาจจะได้เคยยินข่าวนะที่เขาจะต่อยมวยนะแต่ไม่ใช่ต่อยกับ EQ ซังนะคือต่อยกับกงเมืองมินฝั่งพี่กงอ่ะผมเรียกพี่กงนะโอเคเป็นอดีตนักมวยแกอาจจะต่อยไม่หลายครั้งนะอาจจะประมาณ 30-40 ครั้งได้อยู่มั้งพี่กงเนี่ยอ่ะก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับแต่คู่นี้เขามีปากเสียงกันมาน่าจะผมก็ไม่รู้วงในว่าเขาเป็นยังไงถึงได้ต่อยกันนะแต่ก็นั่นแหละก็สามารถมาต่อยกันได้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะคู่นี้นะโอเคครับมาดูมวยคู่นี้ครับคือเสี่ยโป้อานนท์ครับหรือ ชาวบ้านเรียกกันก็เสี่ยโป้ครับโอเคแล้วฝ่ายน้ำเงินก็คือ กงเมืองมินครับหรือพี่กงนะครับโอเคก็ฝั่งหนึ่งเป็นนักมวยอาชีพเคยต่อยมวยมาอีกฝั่งหนึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านต่อยมวยนะครับแล้วกติกาการชกนะครับคือชกยกเดียว5 นาทีใส่นวม MMA นี่ครับนวมน้อยนะก็ผมเอาคู่มวยคู่นี้มายกให้ดูก็มันเป็นคู่มวยแปลกอีกคู่หนึ่งคือว่าทางสนามมวยลุมพินีเขาสามารถจัดได้ก็คือ เอานักมวยกับนักเลงที่นักเลงคือไม่เรียกว่านักเลงคือเรียกเสี่ยโป้ก็ได้คือว่าดังมากต่างคนต่างอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันแล้วก็มาจบกันบนเวทีดีกว่าแบบว่าห้ามไปจบกันข้างนอกมันไม่ดีจบกันบนเวทีคือเป็นพี่เป็นน้องกันมาดูยกที่หนึ่งครับนี่ครับฝั่งน้ำเงินคือกงเมืองมินนะฝั่งแดงคือเสี่ยโป้อานนท์วิ่งเข้ามาหาใส่เลยครับ เสี่ยโป้วิ่งเข้ามาจะยกทุ่มครับจะยกทุ่มได้เปล่าเสี่ยโป้จับเชือกนิดหนึ่งนะเนี่ยพลังล็อกคอเสี่ยโป้จะตีไม่ตีตีไปแล้วหนึ่งทีครับเสี่ยโป้ตีไปแล้วครับจังหวะนี้ครับกงเมืองมินจะทำไมครับ กงเมืองมินก็ตอนนี้ก็พยายามกอดเอาไว้ครับเพื่อว่าคู่ต่อสู้มันตัวใหญ่ครับไม่อยากออกมาทางนอกครับเดี๋ยวจะโดนหมัดเครื่องควายหล่นไม่รู้ตัวครับนี่ครับมาครับเสี่ยโป้พยายามโดนก็หาโดนกงเมืองมินจับแล้วเสี่ยโป้ใส่ขาเฮ้ยเสี่ยโป้จับขามาแล้วจังหวะล้มไงเสี่ยโป้ลงไปเตะแต่ไม่เป็นไรครับไม่โดนครับนี่ครับมานี่เสี่ยโป้เต้นไปหนึ่งทีครับไม่เป็นไรมา นี่ครับ เสี่ยโป้พยายามเดินเข้าหากงเมืองมินเตะขาไปที่หนึ่งเสี่ยโป้เดินจับมามันพยายามรัดคอกันอยู่ตอนนี้ครับดูว่าใครแข็งแรงกว่ากันครับจะตีไม่ตีครับกงเมืองมินจะตีไม่ตีครับดูจังหวะนี้ตีครับไปแล้วทีหนึ่งครับเสี่ยโป้จะตีไม่ตีครับแต่ตอนนี้เสี่ยโป้พยายามจะล็อกคอคือว่าเข้าไปวงในคือคนไม่เป็นมวยอ่ะคือเข้าไปวงในไม่รู้จะทำอะไรก็กดเอาไว้ก่อนครับนี่ครับเสี่ยโป้โขกหัวไปที่หนึ่งครับ โขกหัวไปอีกทีหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นแผนของเสี่ยโป้นะครับคือเอาหัวโขกนะคือว่าทำไมได้หมดทุกอย่างนะคือกติกา MMA คือห้ามตีกระจับกับเอานิ้วจิ้มตาคือว่านวมมันไม่ได้ป้องกันนิ้วครับนี่ครับ กงเมืองมินจะทำไมเตะขาไปที่หนึ่งเสี่ยโป้บอกไม่เป็นไรมาสิเตะขาไปเลยอู้ดอกนี้น่าจะเจ็บครับเอาไงเอาไงเสี่ยโป้เข้ามาล็อกคอพยายามกดคอกงเมืองมินก็พยายามขวางหน้าครับขวางหน้าไว้เพื่อว่าไม่ให้คู่ต่อสู้ทำไมได้ครับกงเมืองมินก็จะพยายามจะตีเข่าเสี่ยโป้ก็จะดันแล้วต่อยท้องเอาดูครับว่าไฟไหนจะดีกว่ากันครับนี่ครับเสี่ยโป้ตีเข้าไปดึงทีครับแต่อย่าจับเชือกครับจับเชือกคือฟาวครับกติกาของมวยไทยนั่นคือฟาวแต่ผมไม่รู้ว่าเขาต่อยกติกาอะไร นี่ครับมาครับเสี่ยโป้พยายามหายใจจมูกบานหรือเปล่าครับตอนนี้ครับเสี่ยโป้โดนเตะขาไปทีหนึ่งครับเสี่ยโป้พยายามวิ่งเข้าหาจะฟันศอกหรือเปล่าเสี่ยโป้จะฟันศอกหรือเปล่าเอาหัวโขกไปทีหนึ่ง <laughs> เนี่ยดูตีเข่าเข้าไปทีหนึ่งตีเข่าเข้าไปทีหนึ่งนี่ครับกงมือมินพยายามตีเข่าตีเข่ากงมือมินพยายามตีเข่าเสี่ยโป้พยายามเอาหัวโขกครับเอาละครับคู่นี้จะเป็นยังไงรอดูครับรอดูผลสรุปจะเป็นยังไงครับแต่บอกไว้ก่อนนะโดนเตะขาเข้าไปโอ้กรรมการเขามาห้ามก่อนว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาล้มอยู่ครับนี่ครับนี่ครับเสี่ยโป้โดนเตะขาเข้าไปทีหนึ่งเสี่ยโป้บอกไม่เป็นไรมาดิมาดินี่ครับเข้าไปวงในเสี่ยโป้ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้นะคือแกได้แค่ตัวใหญ่อย่างเดียวก็พยายามจะล็อกเข้าไปตีเข่าครับนี่ครับ แต่ก็ยังตีไม่ได้ครับก็ดูง่ายๆเลยครับเพราะว่ากงเมืองมินเขาเป็นมวยครับแต่เสี่ยโป้ไม่เป็นมวยก็ทำอะไรไม่ได้ต่อให้ตัวใหญ่แต่ถ้าเกิดตัวใหญ่หมดแรงก็หมดแรงครับนี่ครับนี่ครับดูครับกงเมืองมินจะทำอะไรเสี่ยโป้ครับต่อไปครับจับตาดูดีๆครับจังหวะนี้ต่อยเข้าไปเต็มๆครับอ้าวเมาหรือเปล่าเสี่ยโป้เมาหรือเปล่าเสี่ยโป้บอกไม่เป็นไรจะพยายามต่อยแต่ต่อยไม่ได้ก็ขึ้นไป1-1อ่ะลูกผู้ชายบนเวทีอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีการป้องกันตัวขึ้นไปบนเวทีมันจะสู้เขายากนะครับเสี่ยโป้นี่ครับโดนตีเข้าไปเสี่ยโป้บอกพยายามจะล็อกคอเข้าไปพยายามจะใช้ความใหญ่ให้ได้เปรียบครับนี่ครับดูครับ เสี่ยโป้ก็โดนตีตูดไปหนึ่งทีกงมือมินก็โดดตีตูดไปหนึ่งทีจะตีตูดไปแล้วหนึ่งทีนี่ครับเสี่ยโป้พยายามกันเอ้ยกันได้นะเสี่ยโป้กันได้นะถือว่าเรียนมวยมาอยู่นะแต่บนเวทีทำอะไรเขายังไม่ได้ครับตอนนี้ครับดูเขาตีเขาเต็มหน้าครับขวางเขาตีครับขวางตีครับดูครับดูครับขวางตีขวางตีขวางตีจะตีตีเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้เสี่ยโป้ไหวหรือเปล่าเสี่ยโป้จะไหวหรือเปล่าเสี่ยโป้เดินหนีแล้วเสี่ยโป้หนีแล้วเอาจมูกบานแล้วเสี่ยโป้มาดิมาดิเสี่ยโป้บอกไม่เป็นไรลูกผู้ชายต้องสู้ครับเสี่ยโป้มองเวลาแล้วครับตอนนี้ครับกงเมืองมินก็พยายามจะตีกงเมืองมินก็พยายามจะตีเสี่ยโป้พยายามจะกันเสี่ยโป้พยายามจะกันเอายังไงเอายังไงตอนนี้โดนเสขาแต่ไม่โดนมา ผมก็พากมันอยู่นะ <laughs> เอาละคือเสี่ยโป้จะหมดแรงหรือเปล่าผมว่าเสี่ยโป้หมดแรงแล้วตอนนี้ครับดูครับนี่ครับโอ้โหโดนกงเมืองมินหักล้มลงไปครับเสี่ยโป้จะว่ายังไงครับพยายามเอาขาเกาะเอาไว้ครับแต่ไม่ได้ครับเอาเสี่ยโป้เอาหมดแรงหรือเปล่าเสี่ยโป้ เอาเสี่ยโป้เอาเสี่ยโป้เอาไหวหรือเปล่าเสี่ยโป้มองกรรมการแล้วครับกรรมการนับเอากรรมการนับแล้วกรรมการนับแล้วนับแล้วตอนนี้ครับเสี่ยโป้ไหวแล้วเอาชูมือเสี่ยโป้บอกว่าชูมือไหวอยู่นะครับนี่ครับกรรมการบอกชกขึ้นมาชกอ้าวเสี่ยโป้บอกว่าไหวอ่ะฮะ ฮะอ้าวเอายังไงเอายังไง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอา เฮ้ย จบยังไงคือบอกกติกาคู่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดไม่มีการน็อกเกิดขึ้นนะครับคือเสมอแต่ผมไม่รู้ว่ากรรมการเขานับแล้วมันหมดเวลาหรือเปล่าจังหวะตะกี้นี้เอางง จบยังไงเอากรรมการชูมือกรรมการดึงมือมา กรรมการดึงมือมาอ้าวชูมือให้เสมอครับนี่ครับชูมือให้เสมอครับ เอ้าฝ่ายน้ำเงินไม่พอใจครับพี่กงบอกไม่พอใจครับคือจังหวะตะกี้นี้มันน่าจะน็อกหรือไม่น็อกแต่ฝั่งเสี่ยโป้ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้คือหมดแรงเสี่ยโป้หมดแรงอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นผลเสมอครับก็โอเคไม่เป็นไรครับลูกผู้ชายครับขึ้นมาต่อยกันบนเวทีก็สุดยอดแล้วครับแต่ก็มีเรื่องการนั้นเกิดขึ้นมานิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับโอเคก็ นี่แหละครับคือคลิปมันเป็นคลิปประวัติศาสตร์คือประวัติศาสตร์ของเสี่ยโป้นะไม่ได้ประวัติศาสตร์ของอะไรคือประวัติศาสตร์ของเสี่ยโป้คือไม่มีฟอร์มการชกมวยไทยสักครั้งแต่สามารถขึ้นมาต่อยบนเวทีมวยมาตรฐานได้อย่างนี้ก็มันก็ถือว่า ก็เป็นสีสันของวงการมวยนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็เอาเป็นคู่มวยโซเชียลมาให้ดูนะครับโอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยครับแล้วดูครับนี่ครับ เสื้อ24ชั่วโมงสวยนะครับถ้าเกิดใครอยากซื้อก็สามารถ add ไลน์ไปที่ mmnshop นะครับก็สามารถไปสั่งได้ซื้อ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นั่นครับนี่ครับดูครับ เสื้อสวยมากครับมาเป็นครอบครัว24ชั่วโมงด้วยกันครับโอเคก็ถ้าเกิดใครอยากส่งคลิปมวยมันๆส่งคลิปมวยมาให้ผม react ก็สามารถส่งได้ที่แฟนเพจโค้ชนายนะครับนี่ครับพิมพ์ไปโค้ชนายในเพจ Facebook นะก็สามารถไปกดติดตามผมได้ในนั้นสามารถส่งข้อความให้ผมได้ในนั้นนะโอเคก็คลิปนี้จบแล้วครับไปก่อนครับบ๊ายบาย